มาดูแล้วก็กลับนะแค่นี้พอ โดดดิ นี่จับได้ด้วย จับได้ด้วย สวัสดีครับโนแม่แซมไซทุกคนนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง Guaysaren นะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปคลองมะเดื่อนะครับจังหวัดนครนายกนั่นเองนะครับวันนี้ผมมีทีมงานมากันอยู่หนึ่ง สอง สามคนสี่คนนะแต่ไปสามคันเกฮะเราก็ไปกับฟอร์ดนะครับแล้วก็วีโก้ของผมเนี่ยฟอร์ด สี่คูณสี่ ไวเทค เนี่ยเราก็ไปกับคนเดิมฮะทริปที่แล้วครับใหญ่ยังนะตอนนี้ใหญ่ยังน้องน้ำ <laughs> โจไร้กัด <laughs> โจไร้กัดครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางจากสระบุรีเข้าสู่นครนายกเดินทางประมาณสามสิบนาทีก็จะถึงคลองมะเดื่อก่อนออกเดินทางนะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดติดตามตรงช่องมุมข้างขวาของทุกคนตรงนี้ได้เลยนะครับกดกระทืบไลค์นะครับไม่ถึงสี่สิบไลค์นะครับเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้กับช่อง Guaysaren ของเราโอเคถ้าพร้อมกันแล้วครับออกเดินทางลุยไปลุย
ลุยเถอะ สักทีเถอะกูรอนานแล้ว
นี่นะครับก็มาถึงแล้วคลองมะเดื่อ เนี่ยทุกคน ระหว่างทางที่ผมขับมาเนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆป้ายประท้วงกัน เป็นเราไม่เอาเขื่อนนะ ผมว่าน่าจะเขาน่าจะมีโครงการสร้างเขื่อนอยู่แถวนี้นะฮะแต่ถ้าสร้างขึ้นมาเนี่ยผมว่า มันหมดเอกลักษณ์ของคลองมะเดื่อคลองมะเดื่อก็จะหายไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ โอเคเพื่อนตอนนี้พวกผมก็มาถึงคลองหนึ่งแต่น้ำมันแรงมากไปไม่ได้อะเมื่อคืนน่าจะฝนตกทั้งวันนะน้ำแรง
เมื่อคืนฝนตกทั้งวัน
เออเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน น้ำแรงเราไม่กล้าข้ามไป จริงเราจะไปกางเต็นท์อยู่คลองคลองสองคลองสาม เข้าไปด้านในอีก ตอนนี้เราอาจจะเปลี่ยนแผนไปที่อื่น กางเต็นท์ที่อื่นนะฮะคลองมะเดื่อก็เอาไว้นู่นแหละทริปที่สมควร
หน้าทิพหน้า
อาจจะเป็น
นี่ทิ้งกันเนาะ
ปลายฝนต้นหนาว
จริงเหรอ นี่อันนี้มีไว้ ย่างปิ้งกินอยู่
เนี่ยเป็นจุดที่ลงไป แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น น้ำแรงฟอร์ดฟอร์ดแดงคันนี้มาตั้งแต่เมื่อวานยังกลับไม่ได้นะติดอยู่ฝั่งนู้น ไม่กล้าข้ามมา น้ำแรงมากฮะ ข้ามไปดู มาดูแล้วก็กลับฮะแค่นี้พอ โอ้ เดี๋ยวผมผู้ผมจะเปลี่ยนแผนไปที่อื่นกันแล้วแต่กลางอยู่นี่ก็กลัวน้ำป่าเขาบอกว่าถ้าฝนตกหนักเนี่ยน้ำป่าจะขึ้นมาเนี่ยล้นตรงแถวนี้ไม่กล้าแคมปิ้งอยู่นี่ไม่กล้ากางเต็นท์เดี๋ยวย้ายที่ไปที่อื่น fail นะครับทริปคลองมะเดื่อเดินทางมา <laughs> ตั้งไกล เดี๋ยวผมเดินทางกลับฮะมาทั้งทีเราก็ต้องกระโดดน้ำไม่ให้เสียเที่ยวนะไป น้ำแรง โคตรแรง สุดนี่แหละ เดี๋ยวพวกผมจะเดินทางไปหาที่พักที่อื่นนะครับแคมปิ้งที่อื่นเพราะถ้าแคมปิ้งอยู่แถวคลองหนึ่งก็กลัวน้ำป่านะครับเห็นก็บอกว่ามีน้ำป่าขึ้นมาเป็นช่วงฤดูฝนนะครับคลองมะเดื่อถ้าเป็นรถธรรมดาหรือว่าโฟร์วีลที่เป็นธรรมดาพวกรถกระบะธรรมดาก็เที่ยวที่เหมาะก็น่าจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวฮะถ้าอย่างเงี้ยน้ำแรงครับน้ำเยอะแต่เมื่อเมื่อคืนฝนก็ตกทั้งคืนด้วยแหละครับน้ำก็เลยแรงไปหน่อยจะพาทุกคนไปที่ไหนกันนะครับก็ติดตามกัน ตอนนี้พวกผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดินทางประมาณ สามสิบ นาทีที่กางเต็นท์ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปค่อยรู้กัน น้ำเยอะมากเลย ลำตะคองเหรอ ตอนนี้พวกผมก็อยู่ที่ลานกางเต็นท์นะครับ ลำตะคอง
จบที่เขาใหญ่
จาก
ดีกว่าวะ
จากนครนายกนะฮะคลองมะเดื่อ ก็ยิงยาวสู่เขาใหญ่มาโห
เดินอ้อมอ่ะอ้อมอ้อมไม่เล่นอ่ะ
มาอ้อมเหมือนเหมือนอ้อมเขาใหญ่เล่นนะตอนเนี้ย
ไม่เราจะกลางไหนเนี่ย
นั่นแหละ
เดินดูก่อนเดินดูก่อนที่ว่า
แต่น้ำน้ำเยอะมาก
โอ้โหตรงหน้ากลาง
โห
อืม
เดี๋ยวพวกเราหาตรงที่แบบ
เราก็ได้นะ
สาวๆนะสาวที่แบบ
เดินเดิน กูจะคุยกูจะไปกลางนู้นข้ามสะพานไปกลางฝั่งนู้นไม่ได้ใช่ไหม
สาว
ไปไปกลางนู้นก็ได้ไป
ไม่ข้ามสะพานกลางฝั่งนู้นน่ะได้
บ้าบอกเขาให้กลางฝั่งนี้
ไม่ไปดูก่อนดูก่อน
เฮ้ยเอาสาวดิ
นี่ฝั่งนี้
น้ำในคลองเต็มตลิ่งนะก็จะล้นตลิ่งออกมา
มันก็มีสองที่ไหม
สุดท้ายก็จบที่เขาใหญ่
กลางเต็นท์อะไรมีสองที่เหรอ
ฝั่งนู้นเลย ไม่ก็ไม่ก็ไปกลางฝั่งสะพานนู้นเลย
ฝั่งสะพานเลย
โอเคเอาตรงไหนก็เอาขับรถเหนื่อยแล้วเนี่ย อ้อม อ้อม
คนพอดีเลย
เหมือนอ้อมเขาใหญ่เล่น โอ้โหอย่างเท่ สามคัน <laughs> ยังกระบอยแม่ เดี๋ยวเราเดินหาที่กางเต็นท์นะฮะตอนนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะฮะตั้งแต่นครนายกมา
สระบุรีไปนครนายก
เออ เออสระบุรียิงเข้านครนายก
นครนายกมาจบที่เขาใหญ่
เออจบที่เขาใหญ่สุดท้ายจบที่เขาใหญ่แต่ก็ดีฮะก็ไม่เคยมาเหมือนกันแหละเนี่ยน้ำแรงมากเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดู โหที่นี่เขาแบบสมบูรณ์มากมีกวางมีอะไรเดินเพ่นพ่านนะครับแล้วก็มีลิงช้างเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายนะลิงเก็บเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปไหน กูถ่ายก่อนดิ โอ้โหเนี่ย จุดนี้ก็ <laughs> ห้ามกางเต็นท์
เยอะ เยอะเนินนั้น
น้ำป่ามานี่เก็บเต็นท์ไม่ทันเลยนะครับน้ำแรงมาก ตรงนู้นก็จะมีสะพาน สะพานสะพานสะพาน ไม่รู้ว่าข้ามไปไหนนะ เฮ้ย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 
โอ้น้ำเย็นจริงว่ะ
โดดดิ โจไร้กัดไม่เอานะโจไร้กัดนะ เนี่ยสมบูรณ์มากฮะ อยู่ใกล้ๆอย่างนี้เลย
อร่อยวะ
มึงลองกินไงกินหญ้า ให้จับ เอ้ยให้จับว่ะ เฮ้ยให้จับ โอเคครับเพื่อนๆเจอกันตอนค่ำคืนนะครับตอนตอนกลางวันไม่ได้ถ่ายนะฝนตกหนักมากเลยตกหนักมากเลยตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วแล้วก็เขาเรียกอะไรนะชีทพาย
พายชีส
พายชีทนะฮะกางเสร็จแล้วเรียบร้อยกางเต็นท์เสร็จแล้วใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่าฝนตกหนักตอนนี้ก็พื้นที่ก็พร้อมเสร็จหมดแล้วก็ประกอบอาหารตามมาด้วยแมลงเต็มเลย เนี่ยเชฟโจฮะย่างเนื้ออยู่ย่างเนื้ออยู่วันนี้ก็เมนูเหมือนเคยครับจิ้มจุ่มแล้วก็ย่างเนื้อหนักมากคืนนี้ หนักกว่าเมื่อคืนอีก เพราะเมื่อคืนเรามาแล้วก็คือเรากางอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วผมก็แค่มากางเต็นท์แต่เนี่ยเรายังไม่ได้กางอะไรสักอย่างเลย นี่นะฮะเรามาดู
โทรศัพท์ตัวเองไม่ดูแลเลย
การจุดไฟจ่าโจฮะงมมหาสมุทรอยู่ยี่สิบกว่านาทีแล้วเนี่ยผมจะผมจะได้กินเนื้อย่างไหมเนี่ยฮะ ทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนี้ฮะ
ฝนฝนมันตกครับ
<laughs> ฝนตก ก็อาจจะเป็นถ่านมันเปียกนะครับ แต่ถ่านไม่น่าเปียกนะฮะเพราะเอาไว้หน้ารถ
เตาเปียก
<laughs> เตาเปียก <laughs> เตาเปียก
สาดไม่เปียกกับเตาเปียก
เตาเปียกใช่ไหมโอ้โหแมงเยอะ
เอโจแม่งทำหน้าซีเรียสแล้วว่ะ
เนี่ยทุกคนวันนี้เรามี สเต็กออแกต สันนอกฮะ เหมือนเดิมแมลงเยอะมากเลย เฮ้ยใกล้เกิน เกลือหิมาลัยเหมือนเดิมฮะ
เหี้ยมันมีถุงพลาสติกมาเอาห่อโทรศัพท์ว่ะ
พี่โจว่าอะไรนะ
แก้ว
ใส่ไปพริกไทยต่อ
ว่าอะไรวะพี่โจ
ถุงพัดถุงใจโทรศัพท์
เราต้องรีบเร่งนะฝนตก ใส่ไป
เฮ้ยเหี้ย
แมงเยอะมาก เราต้องรีบทำนะเดี๋ยวแมงมันจะมากินก่อนเราทำ เปิดไฟใส่หมวกกันน็อก
อด ไอ้เวนตะไลชวน
ฮะไป
จะสั่นเยอะเหี้ยอะไรกัน
medium rare medium rare ลงเลยฮะ
ก็ต้องมาลำบากอะไรกับมึงเนี่ย
ฮะ เออ
เวน
เร็วเร็ว
มึงอะเร็ว
สวัสดีโจโจ้แคมเหี้ย
ใส่เนยฮะอันนี้คือเนยนะ โอ้แมงแมงแมลงเต็มเลย มันยังไม่ร้อน
กินแมงด้วยเชฟรุ่นนี้เขากินแมงด้วย กูรู้แล้วอะไรล่อแมลง
อะไร
ไฟมึงนี่แหละ ส่วนกูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ฮะ
กูไม่ไหวจริงๆ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
ภาพมึงไม่สวยหรอก
โอเคครับตัดตอนนี้แมลงเยอะมากตัดภาพไปที่เสร็จเลยนะฮะ
พวกทำแมลงบินเต็มหน้าจอมึงไม่มันไม่เห็นเนื้อแหละ
โอเค เนี่ยคันหมดทั้งตัวเนี่ยโอเคครับ
รู้สึกยังไงครับบางวันนี้ครับรู้สึกยังไงครับ
โอ้ยบุหรี่ด้วยโอ้ย ตัดคลิปนี้ออกเลยบุหรี่เลย
เออเอาเลยเออ
เออพอแล้วแมลงไอ้เหี้ยโอ้เหี้ยกระทะไหม้แล้วเนี่ย
โอเค เนี่ย เสร็จแล้วฮะเอาออกดิออก
ไว้ไหนอ่ะ
มีดมีดระวังมีด
ทำไมมึงไม่ลดไฟแล้วก็วางไว้ที่เดิมวะกูถามมึงหน่อย
เออมึงก็ไปได้ได้
โอเค
เขาไม่ให้เออ
เนื้อได้เอ็ดฮะเนื้อได้เอ็ด ดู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  เนื้อฉ่ำๆฮะเนื้อฉ่ำๆฮะ
เอออร่อยอร่อยอร่อยแต่มันเค็มว่ะพี่วันมึงใส่ได้เยอะเลย
กินให้ดูชิ้นหนึ่งแล้วก็ตัดภาพไปฮะแมลงเยอะ ใกล้ไป
เป็นไงฮะ
พอแล้ว ลองลองชิมดู
ไอ้เหี้ยแมลงไอ้เหี้ยกินน้ำแมลง
อ่าอ่าอ่าแต่ยัง มาเดียวยังฮะเฮ้ย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคครับตัดภาพไปฮะแมลงเยอะ อ่ะพริกไทยเมื่อกี้ใส่เกลือหมุนอีกข้างหนึ่ง
ถูกแล้ว
อีกข้างหนึ่ง
เอาแล้วเว้ยวางมาแล้วเว้ย
กวางกวาง <laughs> กวางมาแล้ว
นี่แมลงเยอะว่ะ
อีกข้างหนึ่ง
ถูกแล้วเนี่ย
เนี่ยใส่เกลือ แมลงเยอะหน่อยฮะ
งานเข้าเลยวะ
งานเข้า เร็วๆ
จากบวมไม่แน่นอนเลย
อืม
เฮ้ยอย่ายอมแพ้
เนี่ยใส่พัก เออ เดี๋ยวเรามาดูผลงานโจไร้กัดเลย อันนี้จะเป็นเนื้อหมูอบซอสนะครับ อันนี้เนื้อไดเอทเป็นเนื้อราคาแพงเอามาย่างเล่นๆนะดูมันเนื้อดูมันดูมันดูมันดูกูดูกู ฝีมือโจไร้กัดนะเนื้อย่างฮะเนื้อไดเอทเป็นไงตอนนี้พันกว่าบาทนะดูตาแดงตาแดง แมลงเข้าตาแมลงเข้าตาความรักมันเข้าตา
แต่มันแต่มันออกแล้วแหละแต่เมื่อกี้กูเห็นแล้วมันเร็ว
ความรักมันเข้าตามันต้องเข้าใจเลยมึงอย่าร้องไห้โจ
แต่มันเยี่ยวไงเขามันเยี่ยวใส่ตาเราไง
ผู้หญิงคนเดียวอ่ะ ผู้หญิงคนเดียวแค่เนี้ยมึง
ว่าแม่งทำ
มึงงี้เนี่ย
ทำกูได้ไงวะ
เออ ผู้หญิงคนเดียวอ่ะทำให้มึงมีน้ำตาขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ใช่ฮะแมลงเข้าตานะครับ
นะแคมปิ้งฟรีหนึ่งหนึ่งวัน
ใช่ไง
นี่เนี่ยจ่าโจโจไล่กัดโรยเกลือฮะ
ทำด้วยร้องไห้ด้วยทำด้วยร้องไห้ด้วย
เออเออแม่งอกหักน้ำตาไหลฮะปวดตา
น้ำตาจะไหล
โรยเกลือหิมอะไรฮะ
อืมเอาละ
อืมมึงหยุดร้องให้ได้แล้วแค่ผู้หญิงคนเดียวอ่ะ
ทิ้งกูได้ไงวะ
โจเออทิ้งกูได้ไง
สุดยอดเลยยัง
เฮียโจร้องไห้กูร้องตาม <laughs> มีกวางกวางกวางหรืออะไรวะเขาเรียกอะไรวะอีก
กวงกวง
เนี่ยมาขโมยผักเรากิน ผักซุกี้ วันนี้เทให้กิน เทให้กิน
มันจะกินถุง
เทให้กิน เดี๋ยว เทให้กิน
ทีเลย
มึงคุยกับกวางรู้เรื่องเหรอ มึงนี่เก่งเหมือนกันเนาะ
ดูดูดู ถ่ายรูปด้วยฮะ มันมันใช่กวางเหรอไม่ใช่แบบเป็นไอ้นี่เหรอเก้งเก้งเปล่า
วางเก้งตัวเล็ก
โหมึงกินหมดเลยนะ
ขึ้นตัวลิง
นี่จับได้ด้วย <laughs> จับได้ด้วย โอเคครับผม ตอนนี้
อยู่ตุ้มตรง
สี่ทุ่มตรง <laughs> ผมถ่ายอะไรไม่ได้เยอะนะครับ เพราะฝนมันตกแล้วก็แมลงมันเยอะ ตอนนี้พวกผมก็กินอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว กินแบบมุมมืดนะ เพราะแมลงมันเยอะ ตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนอน เจอกันพรุ่งนี้เช้าฮะ ชมวิวอีกทีนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดินสะพาน you know เออ น้ำตกเวนรก หิวเหรอ พาม
พาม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 
<laughs> เนี่ย
เออ
จ่าโจ เออ อาบน้ำเสร็จแล้วตัวหอม
หอมหอมทาแป้งแล้ว
เออ พรุ่งนี้พันห้านะครับ <laughs> นัดกับจ่าโจว่าจะไปทำบุญครับ
เป็นเหตุสังเกตได้
คนละพันห้านะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จกันแล้ว โอเคครับทุกคน ขอตัวไปนอนพักผ่อนตื่นเช้าพรุ่งนี้สดชื่น บ๊ายบาย หลับฝันดีทุกคน จุกรู เพลีย